สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับต๊อสถานีการจนมณีเสถียรนะคะในช่วงของรวยเลือกได้อีกเช่นเคยค่ะทางช่อง INTV นะคะช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้กับโอกาสที่มีให้กับทุกท่านแบบไม่รู้จบค่ะที่สำคัญนะคะในทุกวันเนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับสินค้ามากมายมานำเสนอกับคุณผู้ชมค่ะและวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญพิเศษนะคะซึ่งท่านก็เป็นผู้บริหารของ Joy and Coin Corporation นะคะให้เกียรติมาพูดคุยกับเราด้วยนะคะขอเชิญทุกท่านพบกับดรกิตภักดิ์หัสลีลาหาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต่อ
ค่ะต้องบอกว่าวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากท่านดรกิตภัทรเป็นอย่างสูงเลยมาร่วมพูดคุยกันเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์เป็นเรื่องราวของผู้หญิงผู้หญิงโดยเฉพาะนะคะก็คือผลิตภัณฑ์ชูย่า
ยินดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นต้องเรียนถามก่อนเลยนะคะว่าทำไมดรกิตภัทรถึงนำผลิตภัณฑ์ชูย่าเนี่ยเข้ามาในเครือบริษัท Joy and Coin ค่ะ
ค่ะ ก็ Joy and Coin นะคะก็เรานึกถึงเรื่องของคนที่เรียกว่าบริโภคซ้ำซื้อกินซื้อใช้นะคะแล้วก็เล็งเห็นถึงว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยตั้งแต่วัยเด็กเลยนะคะจนเรียกว่าวัยสู่วัยถึงจะหมดรอบเดือนแล้วก็ยังจำเป็นที่ต้องใช้นะคะท่านประธานท่านดรสมชายก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยนอกจากสบู่ยาสีฟัน
ค่ะ ค่ะ อืม
เอ่อเรื่องของผงซักฟอกหรือต่างๆอันนั้นชีวิตประจำวันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเหมือนกันนะคะและจากการที่ได้ศึกษาเนี่ยพบว่าในช่วงชีวิต
ค่ะ
สามสิบถึงสี่สิบ ปีของผู้หญิงเนี่ยคือสัมผัสนี่ต้องใช้เลยคือผ้าอนามัยจำเป็นไหมจำเป็นค่ะนะคะแล้วก็ในหนึ่งคนเนี่ยนะคะผลวิจัยก็ออกมาว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน ชิ้น
ทั้งตลอดทั้งชีวิต
ในช่วงชีวิตใช่
หูเยอะมากบางคนอาจจะแบบไม่รู้มาก่อนไม่ทราบมาก่อนถ้าหนึ่งหนึ่งหมื่นกว่า
เยอะมาก ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราจะต้องใช้ผ้าอนามัยแล้วเราใช้ผ้าอนามัยที่ไม่ได้คุณภาพเนี่ยมันจะส่งผลเสียยังไงบ้างคะ
อืม ถูกต้อง ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เนาะโรคภัยไข้เจ็บก็เราก็เห็นกันอยู่เยอะแยะเลยนะคะ
ค่ะ
อะไรที่สามารถที่จะดูแลได้เราจะป้องกันการเกิด
อืม
ของโรค
ค่ะ
ทาง Joy and Coin ก็เลยเรียกว่ามั่นใจนะคะแล้วก็คำนึงถึงสุขภาพชีวิตของในแต่ละคนคือใส่ใจในทุกรายละเอียดเลยก็ว่าได้แม้แต่
อืม ค่ะ ค่ะ
กระทั่งเป็นเรียกว่าจุดซ่อนเร้นนะคะน้องต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นี่พอเรารู้แล้วว่าชูย่านี่นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถามว่าดีอย่างไรใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้นะคะเป็นเรียกว่านวัตกรรมใหม่
อืม
นวัตกรรมใหม่อย่างไรบ้างอ่านี่นะคะเรามาดูหน้าซองกันเลยนะคะเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
Active Oxygen Negative Ion แล้วก็ Far Infrared ด้วยโอ้โหฟังชื่อแล้วมีความรู้สึกมันยาวเนาะ
อืม ค่ะมันคือแบบว่าเป็นยังไงบ้างมีแบบว่าเป็น active oxygen แปลว่าแบบมีมันระบายอากาศได้ดีอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ โอ้ อืมใช่ไหมคะเลยมีความรู้สึกว่าโอ้มันมันต่างกับปกติบ้านๆที่เราใช้กันเนี่ยต่างกันยังไงบ้างอันนี้ในฐานะของผู้ที่ตัวนี้เป็นสินค้าที่นำเข้ามานะคะบริษัทของเราได้นำเข้ามาเองนะคะแล้วก็เลือกคัดสรรแล้วนะคะแล้วก็อย่างที่บอกคือเรา
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เลือกที่จะดูแลสุขภาพตั้งแต่เรียกว่าเส้นผมจรดปลายเท้า
ค่ะ
รวมกระทั่งจุดซ่อนเร้นของรักของหวงทั้ง
อืม
คุณสุภาพสตรี และก็แอบบอกด้วยว่าสุภาพบุรุษก็ใช้ได้
ค่ะ
เดี๋ยวเราคุยกันนะคะว่าใช้ยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
อันนี้นะคะที่ดีที่สุดตอนนี้ที่เราเลือกคัดเพราะว่ามีเรื่องของไฟอินฟราเรดนะคะ เรื่องของ negative ion จุดซ่อนเร้นของเราน้องต่อเวลาที่ซ่อนเร้นนี่คือเรียกว่าปกปิดอยู่แล้วนะคะ
อืม ค่ะ
อาจจะวันวันเวลาที่เรามีรอบเดือน
อืม ค่ะ
เราไม่สามารถที่จะเรียกว่าหลีกเลี่ยงได้ แล้วบางคนเนี่ยมีปัญหาคือการกลิ่นอับความชื้น
อืม ค่ะ
นะคะ ซึ่งพอหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะมีเรื่องของเอ่อความคันหรือว่ากลิ่นที่ไม่พึงประสงค์อันนี้
กลายเป็นว่าอาจจะก่อให้เกิดโรคตามมา
ถูกต้อง
ถ้าสมมุติว่าใครใช้ผ้าอนามัยไม่ดีไม่ได้มาตรฐานเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องที่ผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างจะอายแล้วก็ไม่กล้าที่จะดูแลด้วย
ถูกต้องใช่นะคะเพราะนั้นพอเราเลือกคัดสรรได้แล้ว
ค่ะ
เราก็ดูจากอะไรดูเรื่องของการผลิต
อืม
การรับรองคุณภาพ
ค่ะ
อ่าอันนี้ต้องบอกนะคะว่าเราเลือกได้เลือกจากได้รับรองคุณภาพมาตรฐานการผลิต ไอ เอส โอ เก้าพัน
อืมค่ะ
อ่าและ มาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง
ค่ะ
อ่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยเรื่องของคุณภาพของเอ่อการผลิตด้วยก็เลยมั่นใจประกอบกับแบรนด์นี้ยี่ห้อนี้ชูย่านี้ไม่ได้มีผลิตที่เมืองเมืองเดียวอเมริกาก็ใช้นะคะ
การผลิตด้วย ค่ะ อืม
ที่ไต้หวันก็มี ที่ญี่ปุ่นก็มีเรียกว่าหลากหลายเลยเป็นที่ยอมรับ
ค่ะ ของทั่วแบบหลากหลายประเทศทั่วโลก
ใช่ ที่เป็นที่นิยมโอ้ในเมื่อเขายอมรับแล้วของไทยยังไม่มีเนาะอ่าเราก็เลยเป็นลิขสิทธิ์เราขอนะคะเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วก็จดอย.เรียบร้อยแล้วภายใต้การจัดจำหน่ายของ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
Joy and Coin
อ๋อ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของคนไทยแล้วก็สมาชิก
อืม ค่ะ
Joy and Coin ที่มีโอกาสได้ใช้ผ้าอนามัยชูย่านะคะ
ถูกต้องค่ะ
พูดถึงความพิเศษแตกต่างปกติแล้วเนี่ยคนที่ใช้ผ้าอนามัยส่วนใหญ่เนี่ยนะมักจะมีปัญหา อาจจะใช้แล้วต้องเปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยๆสำหรับคนที่มาเยอะ
ค่ะ อืม
บางคนมีกลิ่นอับชื้น บางคนเหมือนกับซึมซับไม่ค่อยดีนะคะ
ค่ะค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยตัวของผ้าอนามัยชูย่าเองเนี่ยนะคะ มีลักษณะการรองรับการซึมซึมซับต่างๆเนี่ยแตกต่างยังไงบ้างคะ
ค่ะ นะคะจากความเป็น negative ion อันนี้นี่คือคุณสมบัติที่เรียกว่าสามารถดูแลจุดซ่อนเร้นของรักของหวงอันนี้นี่ถ้าพูดถึงเรื่องความแตกต่างที่อื่นไม่มีนะคะแบรนด์อื่นไม่มีน้องตอของเรามีอันนี้คืออันแรกที่โดดเด่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ความเอ่อเรียกว่าซึมซับอันนี้ต้องบอกเลยว่าจากวัสดุที่ทำ
ค่ะ
นะคะเราคัดสรรแล้วว่าเราดูแล้วว่า เอ่อในในส่วนประกอบของเขาเนี่ยมาจากธรรมชาติแม้กระทั่งนะคะแผ่นฟิล์มอ่าทีนี้เรามาขอดูกันดีกว่า
อืม ค่ะ
อนุญาตนะคะเดี๋ยวจะบอกเอ๊ะไม่สุภาพหรือเปล่านะคะแต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ใช้นะคะ
ค่ะ
นี่นะคะอันนี้เป็นแผ่นสำหรับกลางคืนนะคะ
แกะให้คุณผู้ชมดูเลยถึงความแตกต่างว่าปกติแล้ว
แกะให้คุณผู้ชมดูเลยนะคะ
เอ๊ะเวลาเราใช้ผ้าอนามัยทั่วไปแผ่นกลางคืนก็จะมีลักษณะยาวๆแบบนี้ล่ะ
ค่ะ ใช่
นะคะแต่ว่าความแตกต่าง
ค่ะ ความแตกต่างนะคะ ความที่เป็นเรียกว่าลักษณะ
ค่ะ
shape curve อันนี้นี่ดูแค่ลักษณะของ shape ของ curve ก็ไม่เหมือนละ ปกติก็เป็นยาวๆธรรมดาแล้วอาจจะมีปีกอ่าเขาเรียกแบบปีกซ้ายขวาของเรานี่เพิ่มนะคะ
อืม ค่ะ
มีมีมีสองปีกเลย
ปีกด้านล่างด้วย
<laughs> มีล่างและบนเพื่อเพิ่มในกว่าในการอ่าเรียกว่ากระชับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ไม่ไหลย้อนกลับเวลาใช้
อื
แล้วก็เวลาพลิกตัวส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้กลางคืนใช่ไหมคะผู้หญิงเวลาหลับแล้วแล้วเราก็จะไม่รู้แล้วท่วงท่าของเราจะยังไงบ้างนะคะ
ม ค่ะ อืม
โดยเฉพาะนะคะนี่เลยข้างหน้านี่สีเขียวๆนี่แหละค่ะเป็น
ค่ะสีเขียวๆนี่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะ
อ่า
สีเขียวนี่คืออะไรคะ
นี่แหละค่ะ negative ion นะคะ ซึ่งมันจะมีตัวเรื่องออกซิเจน
อืม ค่ะ
มีการเรียกว่าระบายความชื้นกลิ่นอับชื้น เพราะจุดตรงนี้จะสัมผัสกับของรักของหวงของเราใช่ไหมคะทำให้เรียกว่าออกซิเจนระบบตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
คือระบาย
ระบายอากาศระบายกลิ่นต่างๆได้
อากาศได้มากขึ้นใช
บางคนเป็นประจำเดือนเนี้ยใส่ทั่วๆไปแล้วมีมีกลิ่นอับก็อายไม่กล้าที่จะไปไหน
่ ค่ะ อาย
อันนี้คือสบายละแผ่นตรงนี้จะช่วยได้เป็นอย่างดี
ใช่ ค่ะ ค่ะแล้วก็ถนอมรักษาด้วยทำให้ระบบหมุนเวียนเลือดบริเวณนั้นสำหรับบางคนที่ไม่มีรอบเดือนต่อก็ใช้ได้เช่นคนมีปัญหาเรื่องขนตกขาว
ค่ะ อืมอ๋อเหรอคะ อ๋
อ่าก็อาจจะเป็นแผ่นเล็กนิดนึง
อค่ะ
แผ่นแบบเรียกว่าเป็นแผ่นอนามัยปกติใช่ไหมคะแต่ทุกอย่างมีสีทุกทุกทุกเรียกว่าทั้งกลางวันทั้งกลางคืนทุกแบบก็จะมีสีเขียวใช
ค่ะ อืม มีแถบสีเขียวๆแบบนี้อ่ยู่นะคะ จะสังเกตได้ว่าสัมผัสนะคะของผืนด้านหน้าเนี่ยนะคะของผ้าอนามัยเนี่ยจะนุ่มเป็นคอตตอนนะคะ
ใช่ค่ะ นุ่ม
แล้วก็แบบว่าไม่ระคายเคือง
ต้อง
บางคนแพ้ผ้าอนามัยเป็นผื่น
ค่ะ อืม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 
เพราะว่าอาจจะระคายเคืองกับตรงนี้
ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือไม่เป็นผลเลย
ค่ะ ดีมากเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วเรื่องแค่เฉพาะว่าเรื่อง shape เรื่อง curve นี้ก็โอเคแล้วนะคะ แต่ถ้ามาดูเรื่อง packaging นี่ นี่บอกได้เลยนะคะ ว่าเราใส่ใจในในคุณภาพนะคะเพื่อไม่ต้องไม่ต้องการให้ฝุ่นหรือว่าสิ่งที่เป็นละอองละอองอะไรเงี้ยเข้าสู่ในด้านในใช่ไหมคะ
ค่ะ ด้านใน
เนี่ยสติกเกอร์ค่ะน้องต๊อนะคะ เวลาจะใช้นี่อาจจะใช้เวลานานนิดนึงเหมือนกับการ
ค่ะ
คิว ซี เลย
แกะออกมาอย่างนี้
ใช่ค่ะ เห็นไหมคะถ้าถ้ามีรอยแกะมาแล้วสติกเกอร์ตรงนี้จะขาด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้คือที่ต้องทำเป็นซองแบบนี้แล้วเราหยิบออกมา
ค่ะ
เนี่ยเป็นเพราะว่าเราสามารถที่จะเก็บเอาไว้ได้อีกอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ปิดเอาไว้ใช้อีก
ปิดไว้เลยใช้ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราหมดครั้งนี้ใช่ไหมคะ ครั้งหน้าเดือนหน้าเราอาจจะใช้ได้อีก แต่ถ้าเป็นผ้าอนามัยที่เป็นทั่วไปนี่ฉีกปุ๊บโอเคก็จะแบบนะเปิดเผยไปแล้ว
อ๋อ ค่ะ ทิ้งไปเลยและซึ่งจริงๆแล้วมันมีความสำคัญมากคุณผู้ชมบางคนอาจจะลืมลืมนึกไปว่าการที่เราเปิดไว้เลยเนี่ยบางทีเราไปเก็บไว้ในลิ้นชัก
ถูกต้อง ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วมีฝุ่นไว้อยู่อยู่ในกระเป๋าสะพายแล้วมีสิ่งสกปรกเข้าไป
ฝุ่น ถูกต้อง
มันก็อาจจะทำให้เป็นอันตรายได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะหรือแม้กระทั่งเมื่อเราดึงออกมาแล้วค่ะน้องต่อ เราจะเห็นได้เลยว่าแพคเกจจิ้งของเราที่หุ้มซองหุ้มเนื้อของเขาในอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เหมือนสักครู่ที่ฉีกไปเนี่ยเหนียวแน่นมาก
ดูแกะยากมากค่ะ
แกะยากมากนะคะ แล้วดูเลยว่าในร่องรอยนะคะ การที่จะแบบปิดสัมผัสเนี่ยเขาเหนียวแน่น
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าสิ่งสกปรกจะเข้าไป
มั่นใจได้เลย มั่นใจได้เลย ถึงแม้จะทิ้งเป็นปีแล้วนะคะ
อ๋อ
ก็ยัง
ค่ะ
คงคงสภาพได้ปกติ อันนี้คือความมั่นใจของเราที่อยากจะมอบให้กับเรียกว่าผู้บริโภคทุกท่าน
อื
ให้มั่นใจได้เลยว่าไม่ใช่ว่าโอเคได้รับรางวัลนี่นั่นนู่นอะไรมากมาย
ม
แต่ถึงเวลาปุ๊บอ้าวไม่เห็นมีซีลไม่เห็นมีอะไรที่เรียบร้อย อันนี้ก็คือเรียกว่าอีกชั้นหนึ่งเลยนะคะที่สามารถทำให้รู้สึกว่ามั่นใจและปลอดภัยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะ ก็คือมีทุกแบบเลยกับผ้าอนามัยชูย่า คือทั้งแบบ เอ่อ กลางคืน
กลางค
กลางวัน
ืนอ่ะกลางวัน
แล้วก็มีแบบแผ่นเล็ก
อ่ะแผ่นเล็กด้วย
อันนี้คือสำหรับวันทั่วๆไป
ใช่ค่ะ
ก็คือสามารถใช้ได้เหมือนกัน คุณผู้หญิงบางคนเนี่ยอาจจะมีแบบเป็นตกขาว
ถูกต้อง
หรือว่า เอ่อ อยากจะใส่เพื่อเพิ่มความมั่นใจ อันนี้ก็ใส่ได้ทุกวัน
ค่ะ
ค่ะ ก็แน่นอนนะคะว่าแต่ละอย่างแต่ละสูตรแต่ละซองที่เรานำเสนอให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะ ก็ได้รับมาตรฐานและที่สำคัญทราบมาว่าในแต่ละซองเนี่ยมีความพิเศษคือคุณสามารถที่จะเช็คร่างกายของตัวเองได้ด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้ลืมไปไม่ได้เลยนะคะ เรียกว่าของของดีเนี่ยนะคะ ต้องนี่เลย เรียกว่าถ้าเป็นผลิตภัณฑ์บ้านๆนะคะ ที่มีอยู่ปกตินี่ก็จะเรียกว่าไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่สามารถเทสได้ด้วยตัวเองโหนี่แกะยากนะคะนี่อันนี้อันนี้อันนี้สดๆเลยนะคะน้องปอนะคะ
ค่ะ <laughs> หนูช่วยไหมคะ
เพราะว่าเราเรียกว่าดูแลดูแลใส่ใจจริงๆอ่าเห็นไหมคะ
อุ้ยแน่นจริงๆค่ะ นี่คุณผู้ชมฉีกออกมาอย่างนี้ นี่
มาแล้ว
ที่ต้องสังเกตเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผ้าอนามัยทั่วไปก็จะมีแต่จำนวนผ้าอนามัย
ค่ะ
แต่อันนี้มีอะไรอยู่ด้วยคะ
อ้าวซองเลยเอ่ยชิงโชคหรือเปล่า
<laughs>
ไม่ใช่นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นส่วนที่เรียกว่าดีสำหรับทุกๆท่าน โดยเฉพาะสุภาพสุภาพสตรี
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเรารู้สึกว่าบางคนเนี่ยตกขาวจนเขียวอันนี้อันนี้เราพูดกันนะคะ
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะรู้จนเขียวเขียวบางคนมีกลิ่นด้วย
ค่ะ อืม
และกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์อีกต่างหากเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เอาไว้ใช้สำหรับเทสตัวเอง
ค่ะ
ถึงจะเป็นปกติไม่มีเรียกว่าความความสีตกขาวสีขาวสีเขียวอะไรก็ตามก็ใช้ได้
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ใช้ได้เรียกว่าตั้งแต่วัยวัยแรกรุ่นเลยที่เริ่มใช้
อืม
ผ้าอนามัยนะคะ
ค่ะ
คือเรียกว่าถ้าเรามีตกขาวหรือว่าไม่มีตกขาว
ค่ะ
ก็ให้ไปป้ายบริเวณตรงนั้นนะคะของรักของหวงของเรา
ค่ะ
แล้วก็นะคะ นี่มาป้ายตรงสีเหลืองตรงนี้
แถบสีเหลืองนี้ค่ะ
ค่ะ พอป้ายไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงให้เราเห็น และให้มาเทียบว่าในเนี่ยค่ะ ก็จะมีช่องบอกว่าเลเวลนะคะ หรือว่าลำดับขั้นของความรุนแรงของ
อืม
สีที่เปลี่ยนไปเนี่ย
ค่ะ
นะคะ จะเป็นสีอะไรบ้าง ก็จะมีเหลืองเข้ม โอเค อันนี้ก็เรียกว่าปกติอย่างธรรมดายังยังสบายสบายอยู่นะคะ
ปกติอยู่ค่ะ
แล้วก็ถ้าสีเข้มขึ้นมาอีกแล้ว
น้ำตาลขึ้นมาหน่อยนึง
อันนี้อันนี้เริ่มรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้ว แต่ว่าถ้ามาสามสีดำข้างหลังนี้
ค่ะ
อันนี้กรุณาพบแพทย์ค่ะ
อ๋อ ดีจังเลย
ค่ะ
โดยเฉพาะผู้หญิงที่ขี้อาย
อ่า
บางคนบอก อุ๊ย ไม่แน่ใจ อยากจะตรวจสอบด้วยตัวเอง
ใช่
เบื้องต้นนี่เราตรวจได้เลย เพราะมีอยู่ในทุกซองชูย่า
ค่ะ จัดให้เลยค่ะ
เช็คได้ตลอดรอบเดือนทุกเดือนก็ลองตรวจสอบตัวเองดูถ้าสมมุติว่าเราปกติก็ถือว่าโอเคดีแต่ถ้าเริ่มมีความผิดปกติพบแพทย์ได้เลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างเช่นคันอย่างที่บอกมีการคันการตกขาวอะไรเงี้ยใช้ได้เลยนะคะ
ค่ะ โอ้โหเห็นขนาดนี้แล้วก็เริ่มตื่นเต้นแล้วก็อยากจะใช้แล้วเพราะถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพจริงๆค่ะแต่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมพักชมโฆษณาสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาสาธิตเราจะมาพิสูจน์กันเลยค่ะว่าด้านในของผ้าอนามัยชูย่าเนี่ยนะคะที่เขาบอกว่ามีความพิเศษแตกต่างเนี่ยจะเป็นยังไงพบกันในช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
พวกเราเข้มแข็ง พวกเราแข็งแรง พวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ ด้วยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง ด้วยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะเรายังอยู่กับผลิตภัณฑ์ชูย่านะคะแล้วก็อยู่กับดรกิตภัค หัสลีลาหาค่ะแน่นอนนะคะช่วงนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเอาไว้ว่าเราอยากจะมาทดสอบแล้วก็พิสูจน์ให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงความแตกต่างกันอย่างชัดๆนะคะแต่ว่าก่อนจะไปทดสอบเนี่ยต้องเรียนถามดรกิตภัคก่อนเลยนะคะว่าผ้าอนามัยชูย่าเนี่ยมีการซึมซับนะมี
ค่ะ